สวัสดีค่ะ คุณครูใบเฟิร์นนะคะ หน้า แปดสิบหก ค่ะ ข้อ สาม เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ก่อนที่เราจะทำหน้านี้นะคะ เราต้องมาทบทวนความสัมพันธ์ของการชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยจะมีค่าเป็น สิบ ขีด หนึ่ง ขีดจะเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งพัน กรัมมีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งพัน กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตันนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กรัม จะเท่ากับกี่กรัมนะคะ จากความสัมพันธ์นะคะ เราจะได้ว่า หนึ่ง กิโลกรัมมีค่าเป็น หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น ห้า กิโลกรัมก็จะมีค่าเป็น ห้าพัน กรัมเนาะ ห้าพัน บวกอยู่กับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กรัม ก็จะเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กรัมค่ะ ต่อไปนะคะ สิบสาม กิโลกรัมกับอีก เจ็ด ขีดนะคะ เรารู้ว่า หนึ่ง กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น สิบสาม กิโลกรัมค่ะ เราก็นำ สิบสาม คูณกับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ สิบสาม คูณ หนึ่งพัน ได้เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ ต่อไป เจ็ด ขีดค่ะ เราทราบว่า หนึ่ง ขีดมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น เจ็ด ขีดก็จะมีค่าเป็น เจ็ดร้อย กรัม ใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บวกกับ เจ็ดร้อย ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ด ร้อย กรัมนะคะ ข้อ สาม ค่ะ เจ็ด กิโลกรัมกับอีก แปดร้อยสิบสอง กรัม ทำให้เป็นกรัมเนาะ ตรงนี้เป็นกรัมแล้วเราไม่ต้องแปลงนะคะ เราทราบว่า หนึ่ง กิโลกรัมมีค่าเป็น หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น เจ็ด กิโลกรัมก็จะมีค่าเป็น เจ็ดพัน กรัมนะคะ แต่ เจ็ดพัน กรัมบวกอยู่กับ แปดร้อยสิบสอง กรัมก็จะเป็น เจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง กรัมนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ เก้า กิโลกรัม สาม ขีด เท่ากับกี่กรัมนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเป็น หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น เก้า กิโลกรัมก็ต้องเป็น เก้าพัน กรัมเนาะ และ สาม ขีดค่ะ หนึ่ง ขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น สาม ขีดก็ต้องเป็น สามร้อย กรัมเนาะ เก้าพัน บวก สามร้อย ก็จะเป็น เก้าพันสามร้อย กรัมค่ะ ต่อไปข้อ ห้า นะคะ สิบสอง กิโลกรัมกับอีก สองร้อยสามสิบแปด กรัม จะเท่ากับกี่กรัมนะคะ ตรงนี้เป็นกรัมแล้วเราไม่ต้องแปลงนะคะ เราจะแปลงแค่ สิบสอง กิโลกรัมค่ะ หนึ่ง กิโลกรัมคือ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น สิบสอง กิโลกรัมก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน กรัมบวกอยู่กับ สองร้อยสามสิบแปด ค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบแปด เนาะ ข้อหกค่ะ สิบ กิโลกรัมกับอีก ยี่สิบ กรัม เท่ากับกี่กรัมนะคะ ตรงนี้เป็นกรัมแล้วเราไม่ต้องแปลงเนาะ เราจะแปลงแค่ สิบ กิโลกรัมค่ะ หนึ่ง กิโลกรัมคือ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น สิบ กิโลกรัมก็ต้องเป็น หนึ่งหมื่น เนาะ หนึ่งหมื่น กรัม แต่เขาบวกกับของเดิมที่มีอยู่อีก ยี่สิบ กรัมนะคะ นะคะ หนึ่งหมื่น บวกอยู่กับ ยี่สิบ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นยี่สิบ กรัมนะคะ ข้อสี่นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราจำได้ไหมคะว่า หนึ่งพัน กรัมจะมีค่าเป็น หนึ่ง กิโลกรัมเนาะ ดังนั้นค่ะ ข้อหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน มีค่าเป็น หนึ่ง กิโลกรัมเนาะ หลักพันค่ะ หลักพันก็คือ หนึ่งพัน ตรงนี้นะคะ จะมีค่าเป็น หนึ่ง กิโลกรัม เราดึงไปแล้ว หนึ่งพัน เหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่ ห้าร้อย เนาะ เราก็จะตอบ ห้าร้อย กรัมนะคะ ข้อสองค่ะ สามพันสี่ร้อย กรัม จะเท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ หนึ่งพัน กรัม คือ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้นหลักพันค่ะ ดังนั้นตรงนี้คือ สามพัน กรัม ก็จะมีค่าเป็น สาม กิโลกรัม แล้วเขาเหลืออยู่ สี่ร้อย กรัมเนาะ เราก็จะตอบ สาม กิโลกรัมกับอีก สี่ร้อย กรัมนะคะ ข้อสามค่ะ เจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด กรัมนะคะ หนึ่งพัน กรัม คือ หนึ่ง กิโลกรัม เจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด เราก็แยก เจ็ดพัน ออกมาก่อนเนาะ เจ็ดพัน กรัม ก็จะเป็น เจ็ด กิโลกรัมนะคะ แล้วเขาเหลืออยู่ ห้าร้อยสิบแปด กรัมเนาะ เราก็เขียน ห้าร้อยสิบแปด กรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่ค่ะ หนึ่งหมื่น กรัม จะเท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ หนึ่งพัน กรัม คือ หนึ่ง กิโลกรัม ตรงนี้เขามี หนึ่งหมื่น กรัม ใช่ไหมคะ หนึ่งพัน กรัม คือ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้น หนึ่งหมื่น กรัม ก็ต้องเป็น สิบ กิโลกรัมนะคะ มีเศษเหลือไหม ไม่มีเนาะ เราก็ขีดละไว้ตรงหน่วยกรัมนะคะ ข้อห้าค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้า กรัม จะเท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ หนึ่งพัน กรัม จะเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ตรงไหนที่เลยหลักพันมาแล้วเราก็จะนำมาคิดเนาะ ตรงนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้น หนึ่งหมื่นสองพัน ก็จะเท่ากับ สิบสอง กิโลกรัม แล้วเขาเหลือเศษอยู่เท่าไหร่คะ เขาเหลือเศษอยู่ ห้า เนาะ เราก็จะเขียนว่า ห้า กรัมนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ สองหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ หนึ่งพัน กรัมคือ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ หลักพันขึ้นไปเราจะแปลงเนาะ หลักพันขึ้นไปก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้น สองหมื่นห้าพัน ก็จะเป็น ยี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วเขาเหลือเศษอยู่เท่าไหร่คะ เหลือเศษอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมเนาะ เราก็เขียน หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ค่ะ หน้า แปดสิบหก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ